หนุ่มกรรชัยงานเข้าเต็มๆ ชาวเน็ตถึงขั้นประกาศเลิกติดตามทุกช่องทาง จากที่มีการรายงานว่าพลตำรวจตรีณภันต์วุฒิ เลี่ยมสงวน ผู้การสืบภาค 8 เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ พร้อมตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาค 3 บุกเข้าควบคุมตัวแม่น้ำหนึ่งภิรดา เพื่อทำการสอบสวน หลังพบพฤติกรรมใบ้เลขเด็ด อาจเข้าข่ายความผิดโฆษณาชักชวนประชาชนร่วมเล่นการพนัน ก่อนที่เวลาต่อมาศาลอาญามีนบุรีจำคุก แม่น้ำหนึ่ง 3 ปี ปรับ 5,000 เชิญเล่นพนันออนไลน์ รับสารภาพลดกึ่งหนึ่ง ให้รอลงอาญา 2 ปี คุมประพฤติ ห้ามกระทำผิดซ้ำ ชวนคนเล่นหวยใต้ดินทางตรงทางอ้อม ล่าสุดรายการโหนกระแส พิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัย ได้เชิญแม่น้ำหนึ่งมาพูดคุย สัมภาษณ์ ถึงเรื่องราวต่างๆ แต่ที่เป็นประเด็นฮือฮาช่วงท้ายรายการ หนุ่มกรรชัยได้ยื่นกระดาษให้แม่น้ำหนึ่งเขียนอะไรบางอย่าง เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นฮือฮาหนักมากในโลกออนไลน์ หลายคนเฝ้ารอเฉลยข้อความในกระดาษแผ่นนั้นอยู่เพียบ บางรายถึงขั้นประกาศเลยว่า ถ้าหนุ่มกรรชัยไม่เปิดเผยกระดาษแผ่นนั้น ขอให้ทุกคนเลิกติดตามหนุ่มกรรชัยทุกช่องทางเลย สังคมดีต้องแบ่งปัน โหนกระแส งานนี้หนุ่มกรรชัยเห็นแล้วก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ ส่งอีโมจิมองบนให้รัวๆเลยล่ะค่ะ